ต่อไปจะเป็นการใช้ ใช้ เทคนิคการตัดฉากหลังออกนะครับ จากคลิปนี้ก็คือ ฉากหลังผมเป็นสี ขาวและก็ สีฟ้าเขียวบางส่วนนะครับ ถ่ายไว้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่เวลาทำ ตรงตัดขาวนี่ง่ายหน่อย แต่ตัดเขียวออกตรงนี้จะยากนิดนึงนะครับ วิธีทำนะครับ ก็ลากลงใน Viewer เสร็จแล้วก็ ผมวางลงใน Timeline ดับเบิลคลิกนะครับ เลือก Effect Video Filter Key Chroma Keyer แล้วก็ลากลงบนคลิป จากนั้นตรง Chroma Keyer นะครับ เลือก Select Color ให้เราหาจุดจุดที่ แสงและสีของเรา เหมาะสมที่สุดนะครับ ผมคลิกเลือกบริเวณสีขาว จะเห็นได้ว่าบริเวณที่เลือกนั้นดำไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาขยับ ทำยังไงให้บริเวณ ส่วนเขียว และเขียวอ่อนๆเขียวฟ้าที่เหลือหายไปด้วยนะครับ ก็คือเพิ่มลูมาออกมา ให้มันกิน ในนี้ก็จะมีส่วนที่สีหายไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็ต้องปรับความนุ่ม ของขอบที่โดนตัดออกไปนะครับ อย่าไปเพิ่มมากครับ เอาแค่เบลอนิดหน่อยก็พอ ตัว Enhance จะเป็นตัวเร่งสีขึ้นมานะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ จากนั้นเนี่ย ทำยังไงให้ให้เนียน คือคือผมจะตีเนียนโดยใช้การ ใส่ background อื่น ก็คือเดี๋ยวผมจะ render ตัวอื่นแทน ผมเลือก Video Generator นะครับ มาที่ Render ก็เลือก Op Art Op Art สอง ลากลงไทม์ไลน์นะครับ ทีนี้ตัวบริเวณสีดำตรงนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะ โปร่งใส เป็น เป็นอัลฟา ผมก็เลยต้องนำตัว background ที่จะ render เนี่ยมาไว้ด้านหลัง ซึ่งเป็นด้านล่างนะครับ ก็จะซ้อนกันอย่างที่เห็นใน Canvas ต้องมีการย่อขยายกันบ้างนะครับ ให้กดชิปค้างไว้ เพื่อเป็นการปรับขนาดนะครับ เลือกไปที่มุมของของตัว Op Art สอง แล้วทำการย่อลงมานะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผมจะทำให้ด้านหลังหมุน ตรงก็ดับเบิลคลิกที่ Op Art นะครับ เลือก Motion ของมัน ขอโทษครับ เลือก Control ผมก็ใส่ Keyframe ให้ เฟรม เฟรมที่หนึ่งนะครับ มุมอยู่ที่ศูนย์ ถ้าอยากให้หมุนเร็วก็จับจังหวะเอาครับ ต้องขยายหน่อยนะตรงนี้อยู่ที่สองวินาที สองวินาทีได้ สองวินาทีผมจะให้มันหมุนไป สามร้อยหกสิบองศา ดูตัวอย่างนะครับ หมุนไปแล้ว สามร้อยหกสิบองศาวินาทีที่สี่ผมก็ให้มันหมุนอีก สามร้อยหกสิบองศา หมุนกลับนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสี ได้จากตรงนี้นะครับ คือจุด เลือกเป็นสีเขียว ก็จะมาเปลี่ยนเอา แต่คลิปแรก ทีนี้ถ้าทำยังไงให้เปลี่ยนตรงวินาทีที่สอง ผมใส่คีย์เข้าไปอีก ตรงนี้ผมใช้ดำ คีย์ที่สอง สังเกตดูนะครับ พอหมุนปุ๊บ เปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ด้วย และกลับมาเป็นสีดำเหมือนเดิม เพราะว่าผมสั่งไว้ให้เปลี่ยนแค่ ตรงวินาทีที่สอง จะเป็นสีเขียวเท่านั้น สั่ง render ครับ ได้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะครับ